Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานความรักของคุณกันนะ เช็คพลังงานความรักความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะ ว่าตอนนี้เวลานี้เลย เขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ คิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างนะ ก่อนไปฟังคำทำนายนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ มาดูกันนะ 8ดาบนะคะ <coughs> ไพ่ Hermit ค่ะ Princess of Pentacles นะคะ Princess of Swords 7ไม้เท้า 5ถ้วย 3ไม้เท้า Princess of Wands นะคะ 4ถ้วย 2ถ้วยค่ะ ไพ่ The Wheel รู้สึกว่าพลังงานในวันนี้นะคะ มีคนกำลังคิดถึงคุณมากๆเลย เป็นไพ่ของการรอคอย เป็นไพ่ของความเหงา เป็นไพ่ของความรู้สึกผิดหวัง เห็นไหมคะ 5ถ้วยขยายกับไพ่8ดาบ เครียด ไม่สบายใจนะคะ สมสังกตายนะ หอยเหี่ยวสังกตาย ดูรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนคนที่คุณกำลังถามถึงเนี่ย เขากำลังอยู่ในจุดที่รอคอยคุณน่ะ รอคอยการกลับมาพบมาเจอ รอคอยการกลับมารักกัน หรือรอคอยการกลับมาหันหน้ามาคืนดีกันมาปรับความเข้าใจกัน หรือบางคนรอคอยการที่คุณและเขาอาจจะมีระยะทางที่ห่างไกลกันอยู่ไกลกันนะคะ เพราะว่ามีไพ่ชะเง้อชะแงขึ้นมาไพ่การส่องมองอยู่ในที่ไกลๆนะ บางคนคุณหรือเขาใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการบล็อกกันด้วยนะคะ แต่คุณรู้ไหมว่าการที่คุณบล็อกเขาหรือการที่คุณหายไปจากชีวิตเขาหรือการที่พลังงานคุณกับเขาตอนนี้บางคนอยู่ห่างไกลกันหรือเว้นช่องว่างระหว่างกันและกันน่ะนะคะ หรือนิ่งกันไปอะค่ะทำให้เขาเครียดมากเลยนะ เขาคนนี้กำลังอยู่ในความรู้สึกห้วงคำนึงแห่งความคิดถึง ห้วงคำนึงแห่งความรัก แต่เขาอยู่แบบเงียบๆอะ Hermit คือการอยู่แบบเงียบนิ่งมากเลยนะคะ เป็นพลังงานของการนิ่ง นิ่งแต่คิดถึงแอบส่องอยู่ตลอดนะคะ เหมือนเขาแอบส่องแอบรักคุณอยู่เงียบๆนะ เหมือนเขากำลังอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่า ยังไม่ได้มีการ take action อะไรมากมายนะ แต่ก็มีความเสียใจ มีความเศร้าใจ มีความผิดหวัง ไม่เป็นไปอย่างใจ มีความเหงา มีความโหยหา มีความอาลัยอาวรณ์ รอชะเง้อชะแงเมื่อไหร่คุณจะกลับมา หรือเมื่อไหร่คุณจะมาง้อ หรือเมื่อไหร่คุณจะคืนดี หรือเมื่อไหร่คุณกับเขาจะได้มารักกันแบบ บางคนไกลกันไงคะ หรือบางคนกำลังรอให้คุณปลดบล็อก ใครที่คุณบล็อกอยู่ปลดซะนะคะ เพราะว่าคนคนนี้คิดถึงคุณใจจะขาดอยู่แล้วนะ จะแย่อยู่แล้วค่ะ นอนซมแล้วนะ เครียดกังวลใจนะคะ คิดถึงคุณไข้ทับขึ้นนะ เอาจริงๆนะ บางคนเครียดจริงๆนะ เขารู้สึกแบบเหมือนน้ำตามันตกในอะนะ แล้วยิ่งตอนเนี้ยพลังงานเขาคือ เขากำลังอยู่ในจุดของการที่แบบมีความเพ้อฝันนะคะ มีความหวังอยากมีโอกาสได้แบบมาปรับความเข้าใจหรือมาแสดงความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรืออยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนะคะ มาดีกันอีกครั้งหนึ่ง จะทำยังไงให้ความรักเรายังคงหวานเหมือนเดิม จะทำยังไงให้ความรักของเรายังคงมีความโรแมนติกฟีลลิ่งเหมือนเดิม คนคนนี้ได้แต่เฝ้ารอเวลา คนคนนี้แอบดูคุณอยู่เงียบๆ วันนี้เป็นไพ่พลังงานส่องอีกแล้วนะคะ คนคนนี้ส่องหนักมากนะ เพราะว่าเปิดมารู้สึกว่าใน topic เมื่อครั้งที่แล้วเนาะ 2-3 topic ก่อนหน้านี้ก็มีพลังงานการส่องแบบนี้ ถ้าก๊อฟจำไม่ผิดนะ เหมือนเขาส่องคุณหนักมากๆ โดยเฉพาะคนที่คุณเงียบหายกันไป หรือคุณงอนกันไม่คุยกันทะเลาะกัน หรืออยู่ไกลกันนะคะ หรือบล็อกกันอะไรประมาณนี้แหละนะคะ คนคนนี้นะ เขากำลังแอบคิดถึงคุณมากๆ มันเป็นความคิดถึง เป็นความรู้สึกแบบเนี่ย นั่งห่อเหี่ยว เห็นไหมคะ รอแล้วรอเล่าฝนก็ตก แล้วก็ตรงกับพลังงานตอนนี้ด้วยนะ หน้าฝนนะคะ ฝนช่วงนี้ก็ตกมากจริงๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ยิ่งเวลาที่อากาศแบบเหมือนฝนตกครึ้มๆ อึมครึม เขายิ่งเศร้าอ่ะ เวลาที่เจอสายฝนโปรยปลายด้วยนะ แล้วเวลาที่เขารู้สึกอารมณ์กำลังดาวๆดำดิ่งอยู่แบบเนี้ย แล้วมาเจอกับบรรยากาศอะไรที่มันพาไปแล้วทำให้เขาหวนคำนึงคิดถึงคุณ ทำให้เขารู้สึกว่าทำไมมันเหงาอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันรู้สึกแบบ คิดถึงอ่ะ คิดถึงมาก เป็นพลังงานของคนที่รอรอรอชะเง้อชะแง้ส่องอยู่นั่นน่ะ ว่าเมื่อไรคุณถึงจะแบบกลับมาเหมือนเดิม หรือเมื่อไรเราทั้งคู่จะได้เจอหน้ากัน หรือเมื่อไรเราทั้งคู่เวลาจะได้พาให้เราสองคนกลับมาดีกันอะไรประมาณเนี้ย นี่คือพลังงานของวันนี้นะคะ คือเป็นหน้าไพ่ของการส่องเหลือเกินน่ะ ชะเง้อชะแง้มากมายเลยทีเดียวนะคะ พลังงานของความรัก พลังงานของความคิดถึง พลังงานของความเหงา และการแอบส่อง แอบดู แอบสังเกตการอยู่ตลอดเวลา คุณดูไพ่เห็นไหมคะ เจ็ดไม้เท้า เหมือนกับไพ่ของการบล็อกนะ แต่จริงๆแล้วคอยแบบชะเง้อชะแง้คอยมองว่าคุณจะ take action ทำอะไรไหม คุณจะปลดบล็อกหรือยัง หรือคุณจะแบบ บางคนอาจจะไม่ได้บล็อกโทรศัพท์ แต่คุณอาจจะดูเหมือนปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่า เขาเข้าไม่ถึงใจคุณในช่วงเนี้ย เหมือนคุณมีกำแพงกับเขา หรือมีระยะห่างกับเขาที่ทำให้เขารู้สึกมีความกังวลใจ เพราะความสัมพันธ์คุณและเขา เขารู้สึกว่าทำไมคุณไม่เหมือนเดิมนะคะ มาดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกคะ ขอขยายนิดนึงเนาะ เขาจะ take action ทำอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ The Sun นะคะ ไพ่ The Moon ความคิดถึงนะคะ Princess of Pentacles นะคะ Princess of Swords 1ถ้วย <coughs> 5ไม้เท้านะ บางคนชอบงัดข้อกันด้วย 9เหรียญ Chariot ค่ะ The World บางคนไกลกัน อยู่คนละประเทศ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละอำเภอกันได้นะคะ ไพ่9ถ้วยนะคะ ใต้สำรับ ไนท์ถือถ้วย <coughs> เขาจะทำอะไรนะคะ ต่อจากนี้นะ เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณค่ะ ถ้าคุณไกลกัน หรือถ้าคุณไม่คุยกัน เขาจะมีการมาง้อคุณ เขาจะมีการอาจจะกลับมาคุย หรือบางคนนะ อาจจะไม่ได้โผล่มาด้วยตัวเขาเอง ไม่ได้โผล่มาเป็นตัวเป็นตนน่ะ แต่อาจจะมีการนะคะ นัดคุณทานข้าว นัดคุณไปปาร์ตี้สังสรรค์ หรือมีโอกาสที่เขาอาจจะให้เพื่อนเขาหรือใครก็ตามที่อยู่ในสังคมเดียวกับคุณ แล้วรับรู้เรื่องคุณกับเขาอะ แล้วเขาอะจะยืมมือคนเหล่านั้นในการชวนคุณไปเจอหน้ากัน ไปมีตติ้งกัน ไปอยู่ในสังคมเดียวกันที่เป็นลักษณะของการพบปะสังสรรค์ก็เป็นไปได้นะ แต่เป็นการง้อคุณทางอ้อมอะค่ะนะคะ เพราะคนคนนี้เหมือนเขาเตรียมตัวที่จะนำถ้วยแห่งความรัก นำความรัก นำหัวใจมามอบให้คุณนะ บางคนเขากำลังพยายามเก็บเงินเก็บทองนะคะ หาเงินหาทองกำลังรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาง้อคุณ แค่เพียงใจอาจจะไม่พอ อาจจะต้องมีข้าวของนะคะ หรือว่ามีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นของขวัญของกำนัลของฝากถูกใจ สิ่งที่คุณชอบอะไรประมาณนี้ เขาอาจจะมีติดไม้ติดมือกลับมาให้คุณ การมาขอโทษของเขา การเข้ามาในชีวิตของเขา หรือการที่คุณกับเขาจะได้มีการเดินทางมาพบหน้าพบเจอกัน คนคนนี้จะมีความสุขมาพร้อมกับของขวัญบางสิ่งบางอย่างมามอบให้คุณด้วยนะคะ นอกเหนือจากความรัก และแน่นอนว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณนิดนึง พอดีมันมีไพ่ใบนี้มานะ 5ไม้เท้า ระวังให้ดีคือการที่ถ้าคุณกับเขา มีโอกาสที่จะได้มาเจอหน้ากัน หรือมีโอกาสที่จะได้มาปรับความเข้าใจกันหรือนะคะ อาจจะมีกิจกรรมทำอะไรร่วมกัน นะคะ นัดเจอนัดพบ นัดดื่ม นัดดริงก์ นัดทานอาหารกันใดๆก็ตามแต่ ให้ระวังจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอีกนะ ต้องเตือนไว้นิดหนึ่ง ระวังคุยอะไรกันแบบกำลังมีความสุขอยู่ดีๆเลยนะ กำลังรู้สึกโอ้โหอิ่มเอมเปรมปรีมีความสุขชื่นมื่นอุรากันมากเลย มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ ระวังให้ดีนะคะ จะมีความขัดแย้ง หรือมีคำพูดบางคำพูดไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือเขา นะคะ อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ หรือมีการถกเถียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ แล้วจะทำให้หมดสนุก ทำให้หมดความสุขได้ เพราะฉะนั้น ต้องแบบ ระวังตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าหลายๆคนคุณกับเขามีความแตกต่างกันหลายๆอย่าง นะคะ แตกต่างในอย่างแรกอาจจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมความคิดทัศนคติ วัฒนธรรม มุมมองการใช้ชีวิตนะคะ วิสัยทัศน์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องหรือในเรื่องอายุอานามอะไรก็ตามแต่คุณวุฒิวัยวุฒิ นะคะ ก็มีผลเช่นกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันอาจจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้คุณและเขามีความขัดแย้งกันได้ เพราะจริงๆไพ่เนี่ยกำลังจะเกิดความสุขในอนาคต ไพ่คือการที่คุณทั้งคู่จะได้ มีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะรื่นเริงบันเทิงใจอะไรประมาณนี้ แต่อยู่ดีๆระวังตกม้าตายตอนจบนะคะ สมมุติว่าตลอดทั้งวันนะคะ ตลอดงานนั้นๆ หรือตลอดการเจอกันของคุณน่ะ มีความสุขกันมากๆเลย แต่อยู่ดีๆ อ้าว มาเถียงกันอีตอนท้ายกลายเป็นว่าทำให้ความสัมพันธ์คุณมันกำลังจะดีขึ้นกลับกลายเป็นแย่ลงไปอีก นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือสิ่งที่ไพ่เตือนคุณว่า อะไรก็ตามแต่ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ตรงหน้าที่เขาทำให้คุณน่ะ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่มีความสุขกันดีอยู่แล้ว ก็จง พยายามปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามน้ำ เป็นไปตามธรรมชาติ ทำอะไรก็ตามแต่ให้เป็นไปตามความรู้สึกของตัวคุณเอง อย่าไปฝืน อย่าไปขืน อย่าไปแบบว่า หรือพยายามที่อย่าหาปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆมาจุกจิกกวนใจกันน่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะมีการ take action กับคุณ เขาจะมีการที่จะแบบ นะคะ ทำให้คุณมีความสุขอะ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบเหงาเศร้าสร้อย หรือเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า มีความอิ่มเอมใจ เพราะฉะนั้น นะ ต้องระวังตรงนี้ที่จะทำให้มันดูเสียบรรยากาศได้นะคะ เพราะดูแล้วเขากำลังจะพยายาม มาหาคุณ มาเจอหน้าคุณ มาพบปะสังสรรค์กับคุณนะคะ แล้วก็จะมาทำความชัดเจนให้มันชัดเจนขึ้นอะไรที่มาดูคลุมเครือนะคะ The Sun กับ The Moon มาคู่กัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ นะคะกำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มันจะมีแต่สีสัน มีแต่ความสวยงาม The World คือความสำเร็จ คือความ คือความเขาเรียกว่านะ คือความสุข คือความสมบูรณ์แบบในความรักนะคะ ขอขยายไพ่นิดหนึ่ง ไปดูกันต่อนะคะว่าแล้ว ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในอนาคตแนวโน้มจะเป็นยังไง ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในอนาคตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงคะ ควีนถือเหรียญ ควีนถือไม้เท้าค่ะ 2ไม้เท้า 2ถ้วยค่ะ 3ไม้เท้า 2ดาบ ระวังเนี่ยมีไพ่ความขัดแย้งการเถียงการทะเลาะกันอีกอะนะ ต้องระวังให้ดีนะคะ The Moon ระวังให้ดีเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการแบบเกือบจะดีละนะคะ แต่ผลสุดท้ายกลับกลายเป็นมามีปัญหากันได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละต้องระวังให้ดีนะคะ 9เหรียญใต้สำรับนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขานะ การรอคอยของคุณหรือการรอคอยของเขานะคะ มันกำลังจะมาถึงวาระเวลาที่สิ้นสุดลง คือการที่คุณและเขาจะมีโอกาสได้เจอกันสำหรับคนที่ไกลกัน คุณและเขามีโอกาสที่จะได้มาร่วมสานสัมพันธ์กัน มาร่วมสร้างร่วมสม ร่วมก่อเกิดความรักครั้งนี้ไปอย่างสวยงามด้วยกันนะคะ ความสัมพันธ์บางคนถ้าคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือไม่มีสถานะ The Moon เนี่ยค่ะ แน่นอนว่าเขาจะให้สถานะความชัดเจนกับคุณแน่นอนในอนาคตแนวโน้มนะ 2ถ้วย คือการให้โอกาสในการเป็นความรักในการเป็นคนรัก แต่ถ้าคุณเป็นคนรักอยู่แล้ว แน่นอนว่าเขาก็ยังคงเป็นคนที่สามารถที่จะเติมเต็มให้คุณได้มีความสุขให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณได้นะคะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาจะทำให้ทุกอย่างมันเท่าเทียม เขาจะทำให้ทุกอย่างถูกต้อง balance นะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เคยทำให้คุณรู้สึกเหลื่อมล้ำ รักเราไม่เท่ากันนะ แนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์คุณจะเป็นความรักที่เท่าเทียมกัน ต่างคนต่างรัก ต่างคนต่างให้ ต่างคนต่างเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกให้กันและกันอย่างเท่าเทียม ไม่มีมากไม่มีน้อยนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะดูเหลื่อมล้ำเนอะ6เหรียญ คนเป็นผู้ให้ก็ให้ไปสิ คนเป็นผู้รับก็รับอย่างเดียว แต่แนวโน้มในอนาคตนะคะ ทุกอย่างมันจะเท่าเทียมกัน คุณให้เขาให้คุณรับเขารับต่างคนต่างให้ต่างคนต่างรับ นะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่จะหันหน้ามาช่วยกันสร้าง ช่วยกันเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองมากๆเลยนะ จากหน้าไพ่นะ เหมือนคุณทั้งคู่จะพยายามที่จะย้ายโฟกัสอะไรที่แบบชอบเอามาทะเลาะกันมาเป็นปัญหากันขัดแย้งกันบาดหมางใจกันเหมือนคุณจะไม่เอาละ พอกันทีกับวงจรเหล่านั้น พอกันทีกับความสัมพันธ์ที่ต้องคอยมาถกเถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วทำให้เรื่องมันบานปลาย คุณต่างคนต่างจะหันหน้าร่วมกันสร้างเงินสร้างทองสร้างอนาคตร่วมกัน คุณทั้งคู่จะมองเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน แต่ความขัดแย้งก็ยังมีอยู่นะ ให้ระวัง เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของความขัดแย้ง คุณทั้งคู่อาจจะชอบถกเถียงกัน ชอบขัดแย้งกันหรือไม่ลงรอยกันในบางอย่าง ระวังเรื่องความคิด ระวังเรื่องทัศนคติ และระวังเรื่องคำพูด บางทีคำพูดเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะไปสะกิดใจของเขา หรือเขาพูดอะไรมาอาจจะสะกิดใจของคุณ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังคำพูด แล้วก็ระวังความคิดอะไรที่รู้สึกว่า คิดมากเกินไป มันอาจจะนำพาความสัมพันธ์ที่ แทนที่มันจะมีความสุขกลับกลายเป็นต้องมานั่งทุกข์ นะ แนวโน้มในความรักของคุณในอนาคตเนี่ย คุณดูนะคะ ควีนถือเหรียญ คุณจะเป็นคนที่มีค่ามีความหมายในชีวิตเขามากๆ และเขาจะพยายามที่จะ รักษาทนุถนอมคุณไว้เปรียบเสมือนกับหีบสมบัติเนี้ย เขาจะมองคุณเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเขา เขาจะมองว่าคุณคือ คนที่มีคุณค่าในชีวิตเขา เขาจะให้เกียรติคุณ นะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เดินก้าวไปพร้อมๆกันอย่างสวยงาม นะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าในกรณีปัจจุบันนี้คุณรู้สึกว่า บางคนไม่กล้าที่จะใช้คำว่ารัก ไม่กล้าที่ใช้คำว่าแฟน ไม่กล้าที่ใช้คำว่าสามีภรรยา เพราะว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมของเขา นะคะ อาจจะมีเว้นระยะห่าง เว้นช่องว่าง เว้นวรรคทางความรู้สึกอะไรประมาณนี้ แต่คุณไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณดูนะ ต้นถั่วต้นเนี้ย ยังผูกพันเกี่ยวคุณไว้ สองไม้เท้าเนี่ย คือท้ายที่สุดแล้ว ต่อให้คุณหรือเขาใครคนใดคนหนึ่ง ตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ได้ มีทางเลือก มีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน แต่คุณดูสองไม้เท้าเนี่ย เป็นลักษณะของไพ่ที่ไม่ได้มีการเลือกแล้วนะ เหมือนกับตัดสินใจแล้วว่า คุณคือคนที่ฉันเลือก คุณก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาคือคนที่คุณเลือก คุณก็เลยมีโอกาสที่ได้มาปลูกต้นรักนี้ไปด้วยกัน เห็นไหมคะ พันสองไม้เท้านี้แน่นเลย มันจะเป็นเส้นทางที่ มันจะไม่ได้เป็นแค่เส้นทางที่คู่ขนานแล้วอะมันจะเป็นเส้นทางที่มีโอกาสที่จะออกดอกผลิผลความรักงอกงาม ความรักคุณมันจะสวยงามเบ่งบานมากๆ ในท้ายที่สุด นะคะ เหมือนคุณกำลังจะ ปลูกต้นรักเนี้ยนะคะ ก่อร่างสร้างตัวก่อความรักครั้งเนี้ยไปด้วยกัน นะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่คุณรอคอยความรักทางไกลหรือรอคนรักที่หายไปจากชีวิตคุณที่คุณรอแล้วรอเล่ารอจนแงกอะ รอไม่รู้ กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วบางคนนะคะ แน่นอนว่า พลังงานไพ่คือคุณและเขามีแนวโน้มมีโอกาสที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์ มีโอกาสที่ได้กลับมาดูแลช่วยเหลือ support กันหรือการกลับมาขอโทษการให้โอกาสการให้อภัยการกลับมาปรับความเข้าใจ นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาแต่บางคนนะก็ต้องบอกแบบนี้ว่าบางคนน่ะ การกลับมาของคุณและเขาแน่นอนคุณจะได้กลับมาในรูปแบบของการเป็นความรักเลยล่ะ นะคะเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันเป็นสามีภรรยากันแต่บางคน คุณกับเขาอาจจะกลับมาแล้วต้องมาเริ่มต้นเรียนรู้กันหรือการกลับมาเป็นผู้ให้ช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันไม่ว่าคุณจะทุกข์คุณจะสุขคุณจะมีปัญหาคนคนนี้จะเป็นคนที่สามารถ support ดูแลช่วยเหลือคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองการงานความทุกข์อะไรใดๆก็ตามเขาจะสามารถเป็นคนที่ ยังคง support คุณได้ ถึงแม้ว่าบางคู่บางคนคุณอาจจะไม่ได้ลงเอยกันด้วยการกลับมาเป็นคนรักกันก็ตามในบางคนนะคะในบางพลังงานนะต้องบอกแบบนี้ว่าบางพลังงาน แต่ส่วนใหญ่ นะคะก็มั่นใจว่าคุณทั้งคู่จะได้กลับมาเป็นสองถ้วยคือเป็นคนรักกัน ที่มีความสุขเก็บเงินเก็บทองสร้างธุรกิจ ไปด้วยกันบางคนคุณกับเขาจะมีโอกาสได้มีธุรกิจร่วมกันมีโอกาสที่จะพากันร่ำรวยมีโอกาสที่จะเป็นคู่ที่เกื้อหนุนนะคะเหมือนเป็นคู่ที่ยิ่งคบกันยิ่งรวยพากันไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต นะคะเนี่ยพลังงานของคุณที่คุณจะมีแนวโน้มในอนาคตแต่ให้ระวังสองดาบความขัดแย้ง การไม่ลงรอยการถกเถียงกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างปัญหามันจะบานปลายได้ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์คุณในอนาคตนะก็เป็นประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ข้อความกันต่อค่ะ เขาอยากบอกอะไร ทำดีที่สุดแล้วจริงๆนะคะ ฉันอยากกอดคุณ วันแรกรู้สึกยังไง วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม รักที่มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฉันไม่ใช่คนดีที่สุดแต่พร้อมจะอยู่ที่คุณ ฉันไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์ ครอบครัวฉันมีอิทธิพลต่อความรักของเรา ทำดีเท่าไรไม่เคยพอนะคะ ฉันจะพยายามแก้ไขนิสัยไม่ดีของฉัน รับแต่ข้อความของคุณกลับไปนะ คุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ ฉันจริงจังและจริงใจกับคุณ ประโยคสุดท้าย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญระหว่างคุณและฉันนะ และนี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารถึงคุณนะคะ เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ กับสิ่งที่เขาพยายามทำกับคุณเนาะ ต่างคนต่างก็รู้สึกว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วนะคะ มันก็ไม่ผิดหรอกที่เขาจะคิดว่าเขาก็เต็มที่แล้วนะคะ แต่เขาก็ยังเชื่อนั่นแหละว่าคุณยังคงเป็นคนที่ดีที่สุดในความรู้สึกของเขานะ แต่บางคนบางคู่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายแทรกแซงด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่เขาก็ยังคงรักคุณ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเขายังมั่นคงกับคุณนะคะ และตอนนี้เวลานี้กับในอดีตเขาอยากจะบอกคุณว่าวันแรกเขารู้สึกกับคุณยังไง วันนี้เขาก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ แต่แค่ตอนนี้โอเค บางคนเขาอาจจะพยายามแก้ไขนิสัยของเขาอยู่ เขาอาจจะมีด้านมืด มีด้านที่แบบไม่ค่อยสว่างนัก แต่เขาก็พยายามทำอยู่นะ เขาอยากให้คุณรู้ แต่บางครั้งเขาก็แอบนอยเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะพยายามทำดีเท่าไรให้คุณเห็น แต่คุณก็รู้สึกไม่พอใจสักทีในสิ่งที่เขาเป็นน่ะ คุณอาจจะต้องการมากกว่านั้น สมมุติว่าเขาทำมาได้คืบหนึ่งละ คุณจะเอาให้ได้ศอกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องอยู่บนความพอดี อะไรที่แบบไม่มากเกินไม่น้อยเกินเนอะ เพราะไม่งั้นประโยคนี้ออกมานั่นแสดงว่าบางครั้งเขาก็แอบน้อยใจเนาะ แอบนอยว่าพยายามทำเท่าไหร่คุณก็ไม่รู้จักที่จะเพียงพอสักทีนะคะ ทำดีตรงนี้อ้าวไม่ดีตรงนั้น ทำดีตรงนั้นไม่ดีตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆปรับตัวแล้วเขาก็จริงจังจริงใจกับคุณมากๆนะ คนคนนี้เขาเชื่ออย่างหนึ่งว่าการมาเจอกันของคุณและเขา การมาพบเจอการมารักกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับเขา นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้ว่าในใจของเขาคิดแบบนี้นะคะ ก็พลังงานวันนี้เป็นแบบนี้เนาะ โชคดีมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์นะ รับแต่พลังงานดีๆไป พลังงานที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะ สวัสดีค่ะ